อิสราเอลทรุด กองทัพแตกกับรัฐบาล ทัพอากาศประท้วงหยุดบิน วันที่ 14 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ล่าสุดในศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ มีการรายงานทุกวันนะคะ สำนักข่าว AP เปิดเผยเมื่อคืนนี้เองบอกว่าอิสราเอลกำลังเจรจากับซูดานใต้ เพื่อจะขับไล่ชาวปาเลสไตน์จากฉนวนกาซาให้ไปอยู่ที่ซูดานใต้ค่ะ ทั้งที่อยู่ที่นี่เผชิญวิกฤตเรื่องการขาดอาหาร ที่แอฟริกาก็มีปัญหาเหมือนกัน นอกจากเผชิญภาวะสงคราม และเผชิญสภาวะอดอยากไม่ต่างกันเลย เป็นสภาพที่เหมือนกันเดีย เบซเลล สโมทริชนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอิสราเอลเร่งใหญ่เลย อนุมัติการพัฒนาแผนการตั้งถิ่นฐานโปรเจกต์ใหม่ E1 เป็นโครงการก่อสร้างที่ระงับมานาน ตอนนี้เร่งใหญ่เลย โดยจะตัดพื้นที่อัลกุดหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเยรูซาเล็มตะวันออกนะ ออกจากเวสต์แบงค์ที่ถูกยึดครอง ก็คือเดิมเนี้ยมันอยู่ติดกันเลย ตอนนี้จะตัดเลยว่าเป็นของกาซาเพราะจะยึดกาซาทั้งหมด ทางสมอติเขาพูดว่า แผนนี้ฝังความคิดเรื่องสร้างรัฐปาเลสไตน์เลย เขาบอกว่านี่คือตะปูตัวสุดท้ายตอกฝาโลงศพ สำหรับการเป็นรัฐปาเลสไตน์ รัฐบาลสหรัฐสนับสนุนการดำเนินงานของเราในเขตเวสต์แบงก์อย่างเต็มที่ นั่นก็คือสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้ได้รับการไฟเขียวจากทรัมป์จากสหรัฐทั้งหมดแล้วสหรัฐจะมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการขับไล่ชาวปาเลสไตน์ไม่เกี่ยวข้องกับการก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์มันไม่ได้สายเหยี่ยวของอิสราเอลตอนนี้กระเฮี้ยนกระหือรือมากเลยนะคะที่จะยึดปาเลสไตน์ทั้งหมด โดยไม่สนใจคลื่นลูกใหญ่แห่งการต่อต้านที่กำลังก่อตัวไปทั่วโลกเลย แม้แต่พันธมิตรยุโรปก็รับไม่ได้กับแผนยึดครองกาซาขับไล่คนปาเลสไตน์จากแผ่นดินบ้านเกิดของเขาเองไปอยู่ในที่ที่กันดารเรื่องนี้มันสะท้อนจิตใจเหี้ยมเกรียมของผู้ปกครองสายเหี่ยวและกำลังครองอำนาจอยู่ในอิสราเอลนะคะตอนนี้ทั้งออสเตรเลียกำลังจะเข้าร่วมกลุ่มประเทศตะวันตกที่กำลัง เร่งกันประกาศนะคะสนับสนุนรับรองปาเลสไตน์สวนทางสหรัฐและอิสราเอลเลย มีที่ไหนบ้าง นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส สเปน ไอร์แลนด์ และแคนาดา ประกาศเจตนารมณ์รับรองปาเลสไตน์แน่นอน กระแสประท้วงภาคประชาชน ทั้งในยุโรปสหรัฐและเอเชียผุดขึ้นมาก ลามไปทั่ว แม้จะมีการจับกุมผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ในหลายเมืองก็ตาม นอกจากปัจจัยภายนอกนะคะ การต่อต้านจากนานาชาติแล้วปัจจัยในประเทศก็หนักหนาสาหัสขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อกองทัพกับรัฐบาลแตกกันยับ รู้กันไปทั่วและสื่ออิสราเอลก็เอามาเผยแพร่ เบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอลวันนี้นะคะ พูดชัดเลยให้สัมภาษณ์สื่อ ผมกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยส่วนตัวของผมและครอบครัว เพราะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านผมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แหม น่าจะรู้ตัวมาตั้งนานนะคะ เรียกว่า สั่งสังหารลูกหลานเขาอ่ะเขาไม่โกรธอ่ะเป็นไปได้ยังไง ลูกหลานตัวเองปกป้องเต็มที่ แต่ไม่สนใจลูกหลานที่เป็นตัวประกัน ไม่สนใจลูกหลานในสนามรบ คำสั่งฮานิบาลให้ยิงกันเอง ถ้าคิดว่าจะโดนจับ ยิงฮามาสปรับยุทธวิธี จับทหารอิสราเอลเพิ่ม ยิ่งสั่งเลยให้ยิงก่อน แล้วความสัมพันธ์ในกองทหารก็ไม่ดี เพราะต่างระแวงค่ะ ใครพลาดจะโดนเพื่อนกันยิง เรื่องนี้ไม่สามารถทำให้กองทัพแข็งแกร่งได้เลย การประท้วงของประชาชนอิสราเอลยังไม่หยุดนะคะ เกือบสัปดาห์แล้ว แต่ว่าไม่แรงเป็นหลายหมื่นคน เหมือนตอนต้นๆ ตอนนี้ก็กระจายกันไปหน้าสภามั่ง หน้าบ้านพักเนทันยาฮูมั่ง หน้าสำนักงาน นายกรัฐมนตรีมั่ง แต่ก็ยังคงประท้วงอยู่ เพราะว่าคัดค้านการยึดเบ็ดเสร็จ คัดค้านการปล่อยไม่ให้มีเจรจา เมื่อไม่มีเจรจาก็แปลว่าเท่ากับทำให้ตัวประกันต้องเสียชีวิต เพราะแน่นอนถล่มไม่เลือกตัวประกันที่ถูกกักขังอยู่ในอุโมงค์ใต้ฉนวนกาซาก็มีสิทธิ์ดับทั้งสิ้น ทั้งหมด 59 นะคะ มาสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์จับเพิ่มอีก 3 นอกจากสมอตริชตัวตึงนะคะ อีกคนหนึ่งตัวตึงเหมือนกันเยียวจัด ยิสราเอลคัตส์รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงของอิสราเอลเขาประกาศ จะกำกับดูแลการแต่งตั้งกองทัพและการจัดกำลังพลภายใต้นโยบายรุกรานด้วยกองกำลังทหารต่อกาซาแบบเต็มรูปแบบ เพราะว่าได้ไฟเขียวจากสภาเนเซตนะคะ ก็จะทำตามนั้น แล้วก็เมื่อเสนาธิการทหารบก ซึ่งเป็นแม่ทัพหลักในการบุกปราบฮามาสเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเขาคัดค้านหลายวันติดกันจนกระทั่งเถียงกันในที่ประชุม แล้วก็ต้องแพ้มตินะคะ แต่ตัวเขาเองถามว่า จะต่อต้านคัดค้านหรือไม่ก็คงไม่เพราะว่ามีกฎหมายคุมอยู่และตัวแม่ทัพเองก็บอกว่าเขาต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวมก่อนนั่นก็คือถึงขัดกันก็ไม่ถึงขั้นที่จะรัฐประหารหรือยึดอำนาจแต่แน่นอนกองทัพไม่ยึดอำนาจแต่มีแต่นะคะ รัฐบาลอิสราเอลจะไปรอดหรือเปล่านี่แหละทำไมแม่ทัพบกเสนาธิการทหารบกซึ่งเป็น ผู้บัญชาการหลักเนี่ยทำไมเขาคัดค้านเขาบอกว่าณเวลานี้ ทหารอ่อนล้ามากไม่มีกำลังพลผลัดเวรและไม่มีกำหนดการว่าศึกนี้จะจบเมื่อไหร่ ขวัญกำลังใจของทหาร IOF ก็ตกต่ำมีคนปลิดชีพตัวเองบ่อยมากขึ้นช่วงนี้จะว่าไปแล้วเฉลี่ยวันละคนในตลอดสัปดาห์นะคะ CSL ก็เอามาแฉ ว่าทหาร IOF ป่วยเข้ารับการรักษาหรืออยู่บ้าน ซึ่งไม่สามารถกลับมารบได้เนี่ย 80,000 นายแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตต้องรักษาต้องเข้าเข้าออกออกเรื่องเกี่ยวกับด้านจิตเวชเนี่ย 26,000 นายนะคะพิการอีก 5,000 กว่าค่ะ เหล่านี้รายงานโดยสื่อของอิสราเอลเองเมื่อวันอังคารผีซ้ำดำพลอยนะคะนักบินกองหนุนประจำการและอดีตนักบินกองทัพอากาศอิสราเอลรวมตัวกันประท้วงบริเวณหน้ากองบัญชาการทหารคริยาเพื่อประท้วงการตัดสินใจของรัฐบาลเนทันยาฮูในการขยายการสู้รบในฉนวนกาซาการยึดเบ็ดเสร็จต้องใช้กำลังทหารมากและสุ่มเสี่ยงจะถูกตอบโต้เหมือนสถานการณ์ในเวียดนามแม้จะได้รับเสียงคัดค้านจากหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการทหารเอลซามีนะคะแต่อิสราเอลฟังซะเมื่อไหร่ที่จริงเขาห่วงตัวประกันและห่วงทหารของเขา การชุมนุมก็ซ้ำอีกเกิดขึ้นที่ใกล้ประตูฐานทัพชาอูนะคะอยู่ติดกับจัตุรัส Hostage Square ลานพิพิธภัณฑ์เทลอาวีฟคือมีหลายจุดจุดนี้เป็นทหารเป็นนักบินค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีลาปิดตอนนี้เป็นฝ่ายค้านเป็นแกนนำฝ่ายค้านนะคะเขาโพสต์ลง X ว่ารัฐบาลเนทันยาฮูกำลังพาอิสราเอลสู่ความล่มสลายไม่เคยมีครั้งใดในประวัติศาสตร์ที่โลกจะชิงชังรังเกียจชาวอิสราเอลมากเท่ายุคนี้อีกแล้วคำพูดนี้ก็ตรงกันเป๊ะเลยเพราะเขาให้สัมภาษณ์วันเดียวกันนั่นแหละค่ะคือนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์คนละขอบฟ้าเลยนะแต่ก็เป็นแนวร่วมของสหรัฐเขากล่าวว่าสงครามในฉนวนกาซาเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายอย่างยิ่งของมนุษยชาตินายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลพ่ายแพ้แล้วในทางภูมิรัฐศาสตร์อันนี้นายกนิวซีแลนด์พูดนะคะ และกำลังจะพ่ายแพ้ต่อกลุ่มต่อต้านที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ยิ่งปราบยิ่งเกิด โจมตีทุกวัน ที่สำคัญ ขวัญกำลังใจของทหาร IOF ตกต่ำลงทุกที ชีวิตของทหารอิสราเอลก็สูญเสียทุกวัน ชุมชนโลกจำเป็นต้องตอบสนองต่อเรื่องนี้ ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ให้ได้คำพูดนี้ตรงกับรัฐมนตรีออสเตรเลียเลยค่ะ อิสราเอลกำลังเสื่อมทรุดลงเรื่อยๆ จากภายใน ซึ่งแตกร้าวไปทั่วทั้งภาคการเมือง ภาคประชาชน และกองทหารกับนักการเมือง และยังได้เปิดเผยให้เห็นให้นานาชาติหรือให้โลกได้เห็นธาตุแท้นะคะ ว่าต้องการยึดแผ่นดินกาซาด้วยการก่ออาชญากรรมภายใต้การสมรู้ร่วมคิดของสหรัฐ ฉากหลังคือการต่อสู้อย่างสุดจิตสุดใจของนักรบต่อต้านชาวปาเลสไตน์ในสมรภูมิกาซาจับตานะคะ แรงกดดันจากนานาชาติและภายในประเทศเองจะสามารถบีบให้เนทันยาฮูชะลอแผนยึดและกลับมาเริ่มเจรจาใหม่อีกครั้งต่อไปได้หรือไม่ ด้านนักรบกาซาเมื่อไม่คุยก็ลุยแหลกเท่านั้นเองค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ